วันนี้จะพาไปดูสถานที่ถ่ายทำหนังของหนังเรื่อง น้ำใต้ศอกนะครับสถานที่แรกนี่ก็คือ น้ำตก ออยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เพียงแต่ว่านี่สปรีชาวงศ์เป็นผู้สร้างนะครับ เพียงแต่ว่ายังไม่ทราบว่าเป็นน้ำตกที่ไหนนี่แหละครับ ชื่อเรื่องน้ำใต้ศอกพระเอกก็คือสรพงษ์ชาตรีนางเอกคุณ นวรัตน์ยุคตนันท์ ผู้ที่กำกับเรื่องนี้ก็คือผู้กำกับหนังรักเรียกน้ำตานะครับคุณชุติมาสุวรรณรัตน์ สถานที่แรกที่ให้ดูนี้ต้องฝากเลยนะครับว่าสถานที่แห่งนี้เมื่อ สี่สิบหก ปีที่แล้วนะครับ เป็นที่ขึ้นไปเที่ยวน้ำตก ที่ใดนะครับพระเอกนางเอกของเรื่อง คุณสรพงษ์ชาตรีคุณนวรัตน์นี่ก็มาเที่ยวน้ำตก แล้วทีนี้จะถ่ายรูปนะครับก็จะมีถ่ายรูปกับเด็กชาวเขาตัวเล็กๆนะครับซึ่ง ใครไปเที่ยวเชียงใหม่สมัยก่อนก็จะมีอย่างนี้ครับ มีชาวเขามายืนให้ถ่ายรูปมาขายของที่ระลึก แล้วก็ใช้ชาวเขาถ่ายรูปสมัยแต่ก่อนถ่ายรูปด้วยกล้องนะครับกล้องนี้ใช้ฟิล์มแต่สมัยนี้นี่ใช้โทรศัพท์มือถือก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับนี่ครับเด็กถ่ายรูปให้ด้วยกล้อง ต้องเก่งนะครับถึงจะถ่ายได้ดูซูมเข้าไป <laughs> ดูนะครับแช็คนะครับแล้วก็เดี๋ยวเก็บค่าบริการก็เป็นฉากแก๊กตลกตลก น่ารักนะครับ นี่ครับ หนังเรื่องน้ำใต้ศอกนั้นเข้าฉายเมื่อวันที่สิบเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ที่โรงหนังวอชิงตัน ความจริงเป็นหนังที่ดีนะครับ เศร้าดีแล้วก็เพลงน้ำใต้ศอกนี่ก็ค่อนข้างจะเพราะ ผมเคยดูและชอบนะครับเพียงแต่ว่า กระแสหนังตอนนั้นไม่ดังเท่าที่ควร วันนี้ที่นำมาให้ดูนี้เพราะว่าหนึ่งอยากให้ดูเกี่ยวกับตัวหนังนิดหน่อย แล้วก็จะให้ดูเกี่ยวกับสถานที่ถ่ายทำซึ่ง ชอบนะครับ ผมเป็นคนทางภาคอีสานชอบดูหนังที่ นี่ครับที่เชียงใหม่นะครับเวลาเราไปที่เชียงใหม่ก็จะ ผ่านประตูต่างๆของเมืองเชียงใหม่ผ่านคลอง ข้างๆนะครับนี่ดูรถสมัยนู้นนะครับนี่ของจริงเลยนะครับที่วิ่งเมื่อ สี่สิบหก ปีที่แล้วแล้วก็ไปถ่ายที่มอเชียงใหม่นะครับ ในเรื่องเขาจะให้คุณสรพงษ์ชาตรีนั้นเป็นอาจารย์ที่เชียงใหม่ คุณนวรัตน์นั้นเป็นนักศึกษาแล้วสองคนนี้เกิดรักกัน แล้วอาจารย์ก็เลยต้องลาออกจากการเป็นอาจารย์ไปเป็นนักเขียน แล้วก็พาคุณนวรัตน์นี่แหละครับจากเชียงใหม่หนีไปอยู่ด้วยกันที่ กรุงเทพแต่ว่า คุณสรพงษ์นั้นไม่ได้บอกนะครับว่าตัวเองนั้นมีภรรยาอยู่แล้วก็คือคุณ มยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชนะครับ นี่แหละครับถึงเป็นสำนวนที่คุณนวรัตน์ ในเรื่องนะครับเขาใช้ก็คือ ต้องกินน้ำใต้ศอก <laughs> ไม่แน่ใจว่าคนรุ่นใหม่นี้จะเข้าใจหรือเปล่าว่าน้ำใต้ศอกคืออะไร สมัยแต่ก่อนนั้นเวลากินน้ำนี่ถ้าไม่มีแก้วเขาต้องเอามือรองน้ำกินนะครับเอามือเห็นไหมครับเอามือกรอก ทำเป็นเหมือนกรวยแล้วรองน้ำกิน น้ำที่เรากินนะครับก็คือ น้ำแรกนะครับที่อยู่ในอุ้งมือเรา ที่เรากินแต่เวลากินแล้วน้ำมันจะไหลลงมาที่ศอกนะครับ คนที่กินต่อจากเรา เขาเรียกว่ากินน้ำใต้ศอกนี่แหละครับสำนวน เสียดายนะครับเพลงนี่ เอามาเปิดให้ฟังนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าท่านจะฟังเพลงน้ำใต้ศอกนี่ลอง search หาดูนะครับ เพลงกินน้ำใต้ศอกนี่เพราะมากนะครับ หนังเรื่องนี้เขาก็พล็อตเรื่องขึ้นมานี่มากรุงเทพแล้วนะครับรถทัวร์สมัยก่อน ไม่จอดที่บขสนะครับต้องมาจอดที่ที่ทำการของตัวเองนะครับอยู่ที่ไหนอันนี้ก็ดูยังไม่ออกแต่ว่าเป็นรถทัวร์ที่มาจากเชียงใหม่มาจอดนะครับสมัยแต่ก่อนก็มีหลายเจ้าถาวรฟาร์มมีอะไรนะครับที่เข้ามาจอดเชียงใหม่ นี่ครับคุณนวรัตน์ตัดสินใจหนีนะครับ จากญาติที่เชียงใหม่เข้ามาอยู่ ที่กรุงเทพ อันนี้ให้ดูนี่คือดูแล้วน่าจะเป็นศาลพระพรหมที่หน้าโรงแรมเอราวัณนะครับสั้นๆนะครับ แล้วจากนั้นก็จะไปดูอีกโรงพยาบาล เรียกว่าโรงพยาบาลแพทย์ปัญญา เป็นโรงพยาบาลเอกชนซึ่งอนุญาตให้หนังไทยหลายเรื่องเข้าไปถ่ายนะครับ ถ้าเป็น โรงพยาบาลรัฐบาลนี่จะยุ่งยากในการถ่ายทำนี่ครับพอโรงพยาบาลแพทย์ปัญญานี่ บางท่านดูแล้วเหมือนนอนเตียงที่บ้านจริงๆนอนที่โรงพยาบาลนั่นแหละครับแต่ว่าเขาทำให้มันดูสวยขึ้นนะครับ โรงพยาบาลที่เห็นอยู่ในหนังบ่อยๆนะครับอันดับแรกก็คือโรงพยาบาลแพทย์ปัญญา โรงพยาบาลเดชาโรงพยาบาลเพชรบุรีตัดใหม่ นะครับข้อที่เห็นอยู่ในหนังเรื่อยๆนะครับที่อนุญาตให้หนังเข้าไปถ่ายทำเหมือนเป็นการโฆษณาโรงพยาบาลไปในตัวนะครับ โรงพยาบาลแพทย์ปัญญานี้ก็อยู่ถนนรามคำแหงนะครับซอยที่ เข้าบ้านคุณเพชรราชวราชเลยแยกคลองตันมานิดหน่อยนะครับก็จะเป็น ซอยโรงพยาบาลแพทย์ปัญญาเข้าไปบ้านพักคุณเพชรราชวราชได้ในซอยนั้นนะครับ ถ่ายที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญานี้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเป็นฉากพูดคุยกันผมให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับสลับออกไปแล้วก็มาดูฉากที่เดินออกมาจากตัวโรงพยาบาลนะครับคุณนวรัตน์นั้นก็คือ ตั้งท้องแล้วก็หนีคุณสรพงษ์มาเจอคุณนิรุตนะครับซึ่งเป็นนักดนตรี ก็เลยช่วยเหลือแล้วก็ พาไปคลอดลูกนะครับคุณนิรุตก็แอบชอบนะครับหนังก็จะมีลักษณะนี้พอ เรา คุณนวรัตน์ มีผู้ชายอื่นคอยดูแลคุณสรพงษ์นั้นซึ่งถูกเป่าหูในเรื่องก็จะเกลียดผู้หญิงหาว่านอกใจ ไปได้ผู้หญิงคนใหม่กว่าจะเข้าใจกันนี่ คนดูลุ้นนะครับสมัยก่อนนี่ฟังละครวิทยุก็ต้องลุ้นดูหนังก็ต้องลุ้นนะครับนี่คือ เรื่องของหนังจริงๆในชีวิตจริงนี่ ใครที่ออกมานอกบ้านปัจจุบันโดดเดี่ยวลำพังนี่ไม่มีพระเอกอย่างในหนังมาช่วยนะครับ ไม่มีคนดีอย่างในหนังมาช่วยนะครับส่วนใหญ่ผมเห็นเจอคนร้ายตลอด ไม่มีใครหวังดีกับเราเท่าญาติพี่น้องและครอบครัวนะครับต้องระวังกันให้ดีเนี่ยครับอย่าตัดสินใจอะไรกัน รวดเร็ว นี่อีกโรงพยาบาลหนึ่งนะครับที่เข้ามาถ่ายเห็นไหมครับเด็กตัวน้อยๆ ก็คือลูกของคุณผจญดวงขจรจริงๆนะครับแต่ในเรื่องนี้มาแสดงเป็นลูกของคุณนวรัตน์ยุคตนันท์เด็กชายหำน้อย เด็กชายอะไรเด็กชายออสจินดานุชนะครับ รถที่เข้ามาจอดนะครับ นี่ครับ ก็คือรถของสรพงษ์ชาตรีตอนนี้รู้แล้วนะครับว่านี่คือเมียและลูก ก็เอาของขวัญมาต้อนรับเข้าใจดีแล้วนะครับว่าเมียนั้นไม่ได้นอกใจไปมีชายอื่น ตรงที่รถเข้ามานี่แหละครับทำให้เรารู้ว่าอาคารโรงพยาบาลแห่งนี้ ก็คือโรงพยาบาลสุขุมวิทนะครับซึ่งเป็นอีกที่หนึ่งแต่ว่าเห็นไม่บ่อยนะครับที่จะอนุญาตให้ถ่ายหนังอันนี้เขาให้ถ่ายจริงๆเขาถ่ายด้านในด้วยนะครับมีเครื่องมือแพทย์มีอะไรเยอะแยะนะครับ ก็สมจริงเพียงแต่ว่า แบบนั้นเอามาให้ดูก็ไม่สนุกครับใช้ location ด้านนอกเห็นไหมครับนี่เด็กชายออสจินดานุช อันนี้แผนกคนไข้ แผนกคนไข้อะไร ฉุกเฉินหรือเปล่าเนี่ยดูนะครับขากระเพกก็ยังวิ่งหนีไม่รักพ่อนะครับเพราะว่าโดนพ่อนี่แกล้งตอนที่ คุณ มยุรฉัตรนั้นนำไปเลี้ยงนะครับเพราะคิดว่าเป็นลูกของสามีแม้จะเกิดกับหญิงอื่นแต่ก็ รักนะครับก็พาไปเลี้ยงแต่ว่าคุณสรพงษ์นั้นเคยทำโทษเด็กคนนี้เด็กคนนี้ก็เลยไม่กล้าที่จะอยู่ใกล้พ่อที่แท้จริง ก็ชอบคุณอา หรือคุณลุงนิรุตนี่มากกว่านะครับ ทีนี้ก็ เมียจะทำยังไง คนหนึ่งก็ผัว อีกคนหนึ่งก็ลูกอีกคนหนึ่งก็ เพื่อนที่แสนดีนะครับที่คอยช่วยเหลือยามที่ตัวเองลำบากนะครับคุณนิรุตนี่ก็เรียกว่า พ่อพระนะครับในหนัง ชีวิตจริงเนี่ยหาผู้ชายแบบนี้ยากนะครับ นี่ครับดูครับคุณสรพงษ์ก็ไม่รู้จะทำยังไง ใครจะปรับความเข้าใจให้นะครับหนังตั้งชื่อเรื่องว่าน้ำใต้ศอกก็เพราะแบบนี้นะครับ ก็คุณนิรุตก็ยังเป็นสุภาพบุรุษนะครับหายากนะครับผู้หญิงผู้ชายในสมัยนี้นี่ก็จะบอกว่า จะยืนอยู่ทำไมอ่ะ ถ้าอยากได้ลูกได้เมียคืนก็ขับรถตามไปสิสรพงษ์ก็เลยเอาละโอ้โหคิดได้ครับขับรถตามไปนั่นนะครับ นี่แหละครับคือสถานที่ถ่ายทำหนังที่ดูออกนะครับว่าถ่ายทำที่ใดของหนังเรื่องน้ำใต้ศอกต้นเรื่องเกิดที่เชียงใหม่มาจบที่สุขุมวิทแบบนี้แหละครับ